สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย มาติดตามความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินกันบ้าง ที่ล่าสุดนะครับที่ประชุมคณะอนุกรรมการบริหารการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือกบอ.ยืนยันว่าการรถไฟจะส่งมอบพื้นที่ให้บริษัท ซี พี เสร็จตามกำหนดเวลาโดยจะส่งมอบพื้นที่ส่วนใหญ่ได้ภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างช้าภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยตามแผนจะเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และใช้เวลาก่อสร้าง ห้า ปี เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กล่าวภายหลังการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือกบอ.ในฐานะประธานที่ประชุมว่าที่ประชุมกบอ.รับทราบความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ซึ่งการดำเนินงานเป็นไปตามแผนคณะทำงานเร่งรัดและมีความคืบหน้าต่อเนื่องเป็นลำดับ โดยการรื้อย้ายสาธารณูปโภคเพื่อเปิดพื้นที่ก่อสร้างพร้อมสามารถส่งมอบพื้นที่ส่วนใหญ่ได้ภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการส่งมอบพื้นที่เวนคืนอยู่ในขั้นตอนการทำสัญญาซื้อขาย โดยรฟท.จะส่งมอบพื้นที่อย่างช้าภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับขั้นตอนการส่งมอบพื้นที่นั้นก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยว่าตามแผนของการรถไฟการรถไฟมั่นใจว่าจะส่งมอบพื้นที่ส่วนแรกคือช่วงสุวรรณภูมิอู่ตะเภาเข้าดำเนินงานตามสัญญากำหนดภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะที่สองช่วงดอนเมืองสุวรรณภูมิตามแผนจะใช้เวลาดำเนินการอีก สอง ปี สาม เดือนคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการส่งมอบพื้นที่รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดผู้ให้บริการรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ระบุว่าการส่งมอบแอร์พอร์ตเรลลิงก์มีกำหนดวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับแผนการก่อสร้างบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดเคยเปิดเผยเมื่อปลายปีที่แล้วว่ารัฐบาลมีแผนงานว่า หนึ่ง ปีหลังจากการลงนามต้องเริ่มก่อสร้างได้หลังจากนั้นใช้เวลา ห้า ปีในการก่อสร้างซึ่งอาจไม่เสร็จทันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่อาจจะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากมีการส่งมอบที่ดินได้บางส่วน สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภา เป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะทาง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มีแนวเส้นทางเชื่อมโยงท่าอากาศยานสำคัญของประเทศ จะเริ่มต้นที่ท่าอากาศยานดอนเมือง วิ่งตรงเข้าสู่สถานีกลางบางซื่อ ผ่านสถานีมักกะสัน เลี้ยวเข้าสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ มุ่งหน้าต่อไปตามแนวทางรถไฟสายตะวันออก ผ่านแม่น้ำบางปะกง เข้าสู่สถานีฉะเชิงเทรา สถานีชลบุรี สถานีศรีราชา สถานีพัทยา และเข้าสู่ท่าอากาศยานอู่ตะเภา เป็นสถานีสุดท้าย โดยขบวนรถสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากเดิมการขับรถจากกรุงเทพออกไปสนามบินอู่ตะเภา ต้องใช้เวลาราว สอง ชั่วโมง โครงการรถไฟความเร็วสูงนี้จะย่นระยะเวลาให้เหลือเพียง สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นการท่องเที่ยว เศรษฐกิจของประเทศ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน รถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน เป็นหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของโครงการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ที่นอกจากจะมีส่วนช่วยในการสร้างความสะดวกในการเดินทาง สร้างจุดแข็งให้กับโครงการ อี อี ซี แล้ว ยังจะเป็นอีกเครื่องมือในการสร้างภาพลักษณ์ และสร้างความเชื่อมั่นต่อนานาชาติ และยกระดับประเทศไทย สู่ระดับแนวหน้าของเอเชีย และระดับโลกต่อไปครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ